งมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือกไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว วาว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 อ่ะพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ
ว้าว พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะเด็กๆดู อันนี้คืออะไรคะ
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง เมื่อวานเราได้เรียนเป็นตัวเลขหรือว่าเราเรียนเป็นตัวภาษาไทยนะ
ภาษาไทย
ภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียน
ตัวเลข
ตัวเลขหรือคณิตศาสตร์นะคะ
อาราบิก
เด็กๆรู้จักตัวเลขใช่ไหมว่าอันนี้คือเลขอะไร
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งมาดูอันนี้ อันนี้เลขอะไรคะ
เลขสาม
อันนี้เลขอะไรลูก
เลขสาม
เลขอะไรคะ
เลขสาม
ไหนทำมือสามสิคะสามแค่ไหน อันนี้คือเลขสามใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมากกว่า
มากกว่า
มากกว่า ใครรู้จักบ้างว่ามากกว่าคือยังไง ใครรู้จักบ้างคะ มากกว่า มากกว่าคืออะไรลูก
ตัวเลขเยอะกว่า
เยอะ ตัวเลขที่เยอะกว่า เช่น อันนี้เลขอะไรนะคะ
สาม
เลขสามแล้วที่เยอะกว่าสามหรือมากกว่าสามก็คือเลขอะไรล่ะคะลูก
เลขเจ็ด
เลขอะไรลูกสี่
เลขสี่เลขห้า
ห้า ห้าเยอะกว่าสามไหมคะ
เยอะ
ห้าก็มากกว่าสามหกมากกว่าสามไหมคะเจ็ดมากกว่าสามไหมคะ มากกว่าอ่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะลองเอาตัวเลขใส่ดูฟึบอันนี้เลขอะไรนะคะ เลขสามคุณครูอยากได้จำนวนที่มากกว่าสามสมมุติคุณครูเอาดอกไม้ดีกว่า คุณครูอยากได้ดอกไม้เนี่ยที่มากกว่าเลขสามคุณครูจะใส่ดอกไม้กี่ดอกล่ะคะลูก
เอาไม้ปีนเนี่ย
ฮะ กี่ดอกดีคะที่มากกว่าสาม
ใช้ห้าดอกสามดอก
เอากี่ดอก
ห้า
เพื่อนบอกว่าเอาห้าดอก ดูนะคะเอาอันนี้มีส้มโผล่มาด้วย เอาไม่เอาเอาแต่ดอกไม้อย่างเดียว
น้องส้มมาจากไหน
อ่ะดูนะคะเพื่อนบอกว่าให้ใส่กี่ดอกนะคะ
ห้าดอก
ห้าเอาไหนช่วยกันนับ
หนึ่ง
หนึ่งว้าย
น้องดอกไม้น้องดอกไม้
สอง ได้ไหม
สาม
สาม ใส่แบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันตั้งไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้ได้กี่ดอกแล้วนะคะ
สา
สาม
ม ใกล้ถึง5 แล้ว
4 4 นี้มากกว่า3หรือยังลูก
มากกว่า5 แล้ว
4 มากกว่า3หรือยังคะ มากกว่าแล้วคุณครูใส่4ดอกได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะลูก ได้โอเค เอ๊ะแล้วเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะลองให้เด็กๆลองมาใส่บ้างได้ไหมคะ
ได้
คุณครูอยากได้จำนวนที่มากกว่า นี่มากกว่า2เอ๊ะมากกว่า2คือเท่าไหร่ล่ะคะลูก มากกว่า2คืออะไรบ้าง
เอา
มากกว่า
สองกันหนึ่ง
2 คือเท่าไหร่คะ3มีอะไรได้อีก
สี่
4ได้ไหมคะ5ได้ไหมคะ
ได้
เอามือจับหูนะคะ เตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆมาใส่จำนวนที่มากกว่า2นะคะ มากกว่า2นะคะ คุณครูจะนับ1ถึง3เตรียมยกมือนะคะ1 2 3ใครคนแรกนะ
ไป
เอามังกรเหรอคะเอามังกรมาอันนี้เอาเป็นรูปเอาเป็นส้มละกัน คุณครูอยากได้ส้มที่มากกว่า2น้องลองใส่สิคะ เอามากกว่า2นะ เอาใส่เข้าไปในนี้ ดูนะว่ามังกรจะใส่ส้มลงไปกี่ลูก ว่ามากกว่า2หรือเปล่านะคะโอ้ยมันมาข้างหลังเหรอคะ เอาใหม่ ตั้งก็ไม่ได้ โอ้คุณครูนี่ เอามากกว่า2นะ มากกว่า2นะดูนะคะว่าเพื่อนจะใส่ส้มกี่ลูกนะคะ พอหรือยังคะ พอแล้วเด็กๆดูสิคะว่าเพื่อนเนี่ยว่าน้องมังกรใส่ส้มมาทั้งหมดกี่ผลนะเด็กๆช่วยกันนับ
1 2 3 4 5
กี่ผลคะ5ผลมากกว่า2ไหมคะ มากกว่าไหมคะลูกมากอะตบมือให้เพื่อนหน่อยงั้นต่อไป คุณครูอยากได้จำนวนที่มากกว่า มากกว่า6รอบนี้เอามากกว่า6เลยนะคะมากกว่า6นะมากกว่า6มีเลขอะไรบ้างล่ะคะลูก
10
10โอ้10ก็มากกว่า6มีอะไรมากกว่า6อีก
7 7
11แล้วก็อะไรนะคะ7 7ก็มากกว่าใช่ไหมคะเพื่อนบอกว่า11 7แล้วก็อะไรนะลูก12ก็มากกว่า
เยอะมากเลย
ตอนนี้เอาเป็นรูปสัตว์ตัวน้อยๆบ้างเพราะว่าเลขมันเยอะใช่ไหมคะใส่ใหญ่เดี๋ยวมันไม่พอ อันนี้คุณครูมีกระต่าย
นี่
เอาที่มากกว่า 6นะคะ
ว่าจะซื้อกระต่ายให้แล้ว
เด็กๆพร้อมไหมคะมากกว่า6นะเอามือจับหู
นี่มาเลี้ยง
1 2 3ยกค่ะ
หมา
อ่ะอิ่มใจลูกมาอิ่มใจ
หนูครับ
น้องต้องยกไวๆนะคะ
หนูครับ หนู พ่อจะเอา
เอามากกว่า6น้องใส่สิคะน้องนับเองนะ
พ่อจะซื้อกระต่ายมาให้แล้วถ้า
โอเคอย่าลืมก่อนนะคะโอเคค่ะเก่งมากเลย เอามาใกล้ๆกันเดี๋ยวใส่ไม่พอ พอไหมคะ พอแล้วเหรอคะ โอเค ไปนั่งนะคะ พอแล้วเพื่อนบอกว่าพอแล้วเด็กๆมาช่วยกันนับกระต่ายนะคะว่ามีมากกว่า6หรือเปล่า ไหนเด็กๆช่วยกันนับสิคะว่ากระต่ายมีกี่ตัว1
2 3 4 5 6 7
มีกี่ตัวคะ7ตัวมากกว่า6ไหมคะ มากกว่า6อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปเลขสุดท้ายเลขสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทำใบงานเลขสุดท้ายเอาเลข นี้เลขอะไรคะ เลข5เอาใส่ข้างบนสุดเลยเอาแทนของคุณครูไปเลย อันนี้เอาเลข5นะคะเอาของคุณครูออกไปก่อน เลข5มากกว่า5โอ้มากกว่า5มีอะไรบ้างคะเด็กๆ6 6มากกว่า5ไหมคะ มากกว่า4มากกว่า5ไหมคะ4มากกว่าไหมคะไม่มากกว่า7มากกว่าไหมคะ2มากกว่าไหมคะ ไม่มากกว่าอ่ะเด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะเอามือไว้ที่หูเลยนะคะ เอาเลขที่เอาจำนวนที่มากกว่า5นะคะ1 2 3
หนู
ไหนอะ
ก่อน
น้องเอ๋ยมาน้องเอ๋ยยกก่อนเลยน้องเอ๋ยยกงี้แล้วน้องเอ๋ยก็รีบเลยโอเคมา เอาที่มากกว่า5นะคะมีให้เลือกว่าเป็น มีน้องหมาแล้วก็มีไอศครีมอ่ะน้องเอ๋ยจะใช้อะไรดีคะ น้องเอ๋ยจะใช้ไอศครีมเอาไอศครีมที่มากกว่า5นะคะอ่ะน้องเอ๋ยหยิบเลยค่ะ น้องเอ๋ยเลือกเอาว่าจะเอาเท่าไหร่นะเอามากกว่า5นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันนับของน้องเอ๋ยนะคะ ตอนนี้น้องเอ๋ยสั่งไปแล้วหนึ่งอัน เท่าไหร่นะคะ2
3
3แล้ว เท่าไหร่นะคะ4แล้วนะ4แล้วนะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้วคะ ห้าแล้วก็เท่าไหร่แล้วลูก หกแล้วเหรอน้องเอ๋ยพอหรือยัง ยังไม่พอใส่อีกใส่อีก ว้าว พอหรือยังคะ พอแล้วเด็กๆมาช่วยกันนับดีกว่าน้องเอ๋ยบอกว่าพอแล้วว่าน้องเอ๋ยเนี่ยใส่มากกว่า5หรือเปล่าเด็กๆมาช่วยกันนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
1 มากกว่าไหมคะ มากกว่าเอาตบมือให้เพื่อนหน่อยต่อไปนี่เด็กๆไม่ได้ออกมาไม่ต้องเสียใจ มีให้ทำเหมือนกันนี่คุณครูบอกว่าให้เด็กๆเนี่ย กากบาทนะคะทำเครื่องหมายกากบาททับภาพที่มีจำนวนมากกว่าตัวเลขที่มากกว่าตัวเลขแต่ว่าคุณครูไม่ให้เด็กๆกากบาทละคุณครูให้เด็กๆระบายสีภาพที่มากกว่าตัวเลขโอเคไหมคะคุณครูให้เด็กๆระบายสีภาพที่เหมือนตัวเลขนะคะเด็กๆที่บ้านก็เหมือนกันนะคะลูกคุณครูขอแก้ให้เป็นคุณครูไม่เอากากบาทแล้วนะคุณครูให้เด็กๆระบายสีภาพที่มากกว่าตัวเลขเช่นอันแรกเลขอะไรคะ
สามสาม
เลข 3 เด็กๆคิดว่าปลาอันไหนมากกว่า3คะลูก ปลาช่องที่ 1 ช่องที่2หรือช่องที่3คะ
อันกลาง
ช่องไหนลูก
ช่องที่สอง
ช่องที่2เด็กๆก็ต้องระบายที่ไหนคะ ระบายปลาช่องที่2เข้าใจไหมคะลูกทำได้ไหมคะ
ทำได้ทำได้
ทำได้โอเคเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยค่ะ